เรื่องเล่าผี Ghost Story
คลิปนี้ผมขอเตือนไว้ก่อน ห้ามเปิดฟังตอนตีสาม เพราะเสียงที่คุณกำลังจะได้ยิน มันคือเสียงเดียวกับที่ตอบกลับมาจากป่า และผมยืนยันได้เลยว่า มันไม่ใช่เสียงของคน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเอง ในคืนที่ผมคิดว่า ความเชื่อเก่าๆ มันไม่มีอะไรจริง ผมเป็นคนชอบเข้าป่า ไม่ใช่เพราะกล้าหรือบ้า แต่เพราะผมโตมากับหมู่บ้านติดป่า เสียงจักจั่น เสียงลม เสียงไม้ไหว มันคือสิ่งที่ผมคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก แต่มีอยู่คืนหนึ่ง คืนที่ผมไม่มีวันลืม คืนที่ผมได้ยิน เสียงตอบกลับ ทั้งที่ไม่ควรมีใครอยู่ตรงนั้นเลย วันนั้นผมนั่งคุยกับคนแก่ในหมู่บ้าน เขาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องที่เขาเรียกว่า เสียงป่าตอบรับ เขาบอกว่า ถ้าเอ็งเรียกมันถูกวิธี ป่าจะตอบเอ็งกลับมา ผมหัวเราะ คิดว่าเป็นเรื่องหลอกเด็ก แต่ก่อนแยกกัน เขาจ้องหน้าผมนานมาก แล้วพูดด้วยเสียงจริงจัง ถ้าจะลอง อย่าทำตอนตีสาม และอย่าเรียกเกินสามครั้ง ไม่งั้นมันจะจำเสียงเองได้ ตอนนั้นผมไม่ได้เชื่อ แต่คำพูดนั้นมันกลับติดอยู่ในหัวผมทั้งคืน ผมตื่นขึ้นมาตอนตีสองครึ่ง ไม่รู้ทำไม ทั้งที่ไม่ได้ตั้งนาฬิกา บ้านเงียบสนิท แม้แต่เสียงหมาก็ไม่มี ผมคว้าไฟฉาย เดินออกไปหลังบ้าน ตรงแนวป่าที่ผมเคยเข้าไปนับครั้งไม่ถ้วน เวลาบนนาฬิกา ศูนย์สองจุดห้าเก้า น ลมเย็นผิดปกติ ทั้งที่เป็นหน้าร้อน ผมยืนอยู่ตรงนั้น คนเดียว เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง
ผมนึกถึงคำของคนแก่ แล้วเรียกออกไปเบาๆ มีใครอยู่ไหม เสียงผมหายเข้าไปในป่า เหมือนทูบกลืน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมหัวเราะในลำคอ คิดว่าตัวเองโง่ ผมเรียกอีกครั้ง ดังขึ้นนิดหนึ่ง มีใครอยู่ในนั้นไหม คราวนี้ ผมได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงกิ่งไม้หัก เสียงใบไม้ไหว แล้วก็มีเสียงหนึ่ง ตอบกลับมา มี เสียงนั้น เหมือนเสียงผู้ชาย แหบต่ำ ไม่ดัง แต่ชัดมาก ขาผมชาไปทันที ผมควรหยุด ผมรู้ดี แต่สมองผม สั่งให้ถาม คุณเป็นใคร ป่าเงียบไปชั่วอึดใจ ก่อนเสียงเดิมจะตอบกลับมา ก็ คนเหมือนเอ็งนั่นแหละ เสียงนั้น มันพูดสำเนียงเดียวกับผม แม้กระทั่งจังหวะหายใจ ผมไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ ผมเรียกอีกครั้ง ทั้งที่รู้ว่ามันคือครั้งที่สี่ ถ้าเป็นคน ทำไมไม่ออกมาให้เห็น ทันใดนั้น ไฟฉายในมือผมกระพริบ แล้วดับไป พร้อมกับเสียงที่ดังขึ้น ใกล้มาก ใกล้จนผมรู้สึกได้ว่า มันไม่ได้อยู่ในป่าแล้ว เอ็งเรียกข้าเองนะ ลมหายใจร้อนๆ กระทบต้นคอผม ผมไม่รู้ตัวว่ากลับเข้าบ้านมาได้ยังไง รู้แค่ว่าตื่นขึ้นมา พร้อมรอยโคลนรอบบ้าน รอยเท้า เดินวน ซ้ำไปซ้ำมา แต่ไม่มีรอยเท้าไหน เข้า หรือออกจากป่าเลย
คืนถัดมา ตอนผมนั่งตัดเสียงคลิปนี้ เวลาตีสามตรง ในไฟล์เสียงมีเสียงกระซิบเบาๆ ที่ผมไม่ได้อัดไว้ มันพูดว่า คราวนี้ข้าไม่ได้รอให้เอ็งเรียกแล้ว หลังจากคืนนั้น ผมพยายามใช้ชีวิตให้เหมือนปกติ บอกตัวเองซ้ำๆว่ามันเป็นแค่ความกลัว เป็นแค่เสียงลม เสียงจิตใต้สำนึก เป็นแค่เรื่องที่สมองสร้างขึ้นตอนดึก แต่สิ่งหนึ่งที่ผมโกหกตัวเองไม่ได้คือ ผมเริ่มได้ยินเสียงเรียกชื่อ โดยที่ไม่มีใครอยู่ เช้าวันถัดมา ผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกเหมือนอดนอนหลายคืน ทั้งที่หลับไปตั้งแต่หัวค่ำ แม่ผมถามว่า เมื่อคืนไปเดินรอบบ้านทำไม ผมชะงัก ถามกลับทันทีว่า แม่เห็นผมเหรอ แม่ส่ายหน้า แต่พูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆ ไม่เห็น แต่หมามันเห่า เห่าเหมือนมีคนเดินวนไปมา ผมไม่ตอบ ได้แต่ก้มหน้ากินข้าว เพราะผมรู้ดีว่า รอยเท้าที่แม่ไม่เห็น ผมเห็น แม้แดดจะส่องแรงแค่ไหน รอยโคลนรอบบ้านก็ไม่จาง เหมือนมีใครตั้งใจเหยียบซ้ำ วนเป็นวง ใกล้กำแพง ใกล้หน้าต่าง ใกล้ประตูห้องนอนผม แต่ที่หลอนที่สุดคือ ไม่มีรอยไหนเลยที่เดินออกไป คืนนั้นผมตั้งใจไม่เปิดคลิป ไม่ตัดต่อ ไม่ทำอะไรที่เกี่ยวกับเสียง ผมนอนเร็ว ปิดไฟ ปิดโทรศัพท์ ปิดทุกอย่างที่คิดว่าอาจเป็นต้นเหตุ แต่พอเวลาล่วงไป ผมลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง โดยไม่รู้ตัว
นาฬิกาบนผนัง ตีสองห้าสิบแปด หัวใจผมเต้นแรงทันที ทั้งที่ยังไม่เกิดอะไรขึ้น และแล้ว เอ็งยังไม่นอนอีกเหรอ เสียงนั้นดังขึ้น ชิดผนัง เหมือนมีใครกระซิบจากด้านนอก ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท ผมไม่กล้าขยับ ไม่กล้าหายใจแรง แม้แต่จะกลืนน้ำลาย เสียงเงียบไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผมรู้มันไม่ได้ไปไหน เช้าวันนั้น ตอนผมแปรงฟัน ผมเงยหน้าขึ้นมองกระจก ในเสี้ยววินาที ผมเห็นเงาคน ยืนอยู่ด้านหลัง แต่พอหันไป ไม่มีใคร สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือ กลิ่นดินเปียก กลิ่นเดียวกับป่า กลิ่นเดียวกับคืนนั้น หลังจากนั้น โทรศัพท์ผมเริ่มมีปัญหา บางคืนมีสายโทรเข้า แต่ไม่มีหมายเลข พอรับสายไม่มีเสียงคน มีแค่เสียงลม เสียงใบไม้ และเสียงหายใจช้าๆ ก่อนสายจะตัด ผมจะได้ยินประโยคเดิมเสมอ เอ็งเรียกข้าเอง ผมทนไม่ไหว จึงตัดสินใจไปหาคนแก่คนนั้นอีกครั้ง พอเขาเห็นหน้าผม เขาไม่ถามอะไร ไม่ทัก แค่พูดขึ้นมาทันที มันจำเอ็งได้แล้วใช่ไหม ผมพยักหน้า มือเย็นเฉียบ เขาถอนหายใจยาว แล้วพูดช้าๆ เสียงป่าตอบรับ มันไม่ใช่ผี แต่มันคือของที่อยู่มาก่อนคน มันไม่มีหน้า ไม่มีร่าง แต่มันใช้เสียงแทนตัวตน ผมถามเสียงสั่น แล้วผมจะหยุดมันได้ยังไง เขามองผมตรงๆ แล้วตอบ หยุดไม่ได้ ทำได้แค่ อย่าให้มันเรียกเอ็งตอบ
เขาบอกกฎมาสามข้อ ห้ามออกเสียงเรียกใครตอนตีสาม ถ้าได้ยินเสียงเรียกชื่อ ห้ามขานรับ ถ้ามันเลียนเสียงคนในบ้าน ห้ามเปิดประตู ผมจำทุกคำ เหมือนจำคำสั่งก่อนตาย คืนที่สาม เสียงดังขึ้น ชัดขึ้น ใกล้ขึ้น มันไม่เรียกชื่อผมแล้ว แต่มันใช้เสียงแม่ ลูก เปิดประตูให้แม่หน่อย เสียงเหมือนจริง เหมือนจนผมเกือบลุกไปเปิด แต่ผมนึกถึงคำคนแก่ ผมนั่งนิ่ง หลับตา กำหมัดแน่น เสียงเริ่มเปลี่ยน จากอ่อนโยน เป็นหงุดหงิด เป็นโกรธ เปิดสิ เอ็งเรียกข้าเองไม่ใช่เหรอ ผนังบ้านสั่นเบาๆ เหมือนมีใครเดินวน ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น ผมไม่รู้ว่าทนได้นานแค่ไหน จนกระทั่งทุกอย่างเงียบลง เงียบจนผิดปกติ ผมค่อยๆลืมตา นาฬิกา ตีสามหนึ่งนาที ผมคิดว่ามันจบแล้ว แต่เสียงสุดท้าย ดังขึ้นข้างหู ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้อง คราวหน้าข้าจะไม่ใช้เสียงคนอื่นแล้วนะ ตั้งแต่วันนั้น ผมย้ายออกจากบ้าน ออกจากหมู่บ้าน ออกจากป่า แต่เสียงไม่เคยหายไป บางคืน ผมยังตื่นตอนตีสามพร้อมเสียงเรียกชื่อที่เหมือนมาจากในหัวตัวเอง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณจำไว้แค่ข้อเดียว อย่าเรียกอะไรในความมืด ถ้าคุณไม่แน่ใจว่ามันคือใคร เพราะบางอย่างมันไม่ได้รอให้เราเห็น มันแค่รอให้เราเรียก และถ้าคืนนี้ คุณได้ยินเสียงเรียกชื่อคุณ หลังจากดูคลิปนี้จบ อย่าตอบ เพราะมันอาจจำเสียงคุณได้แล้ว เหมือนที่มันจำผมได้